กรมสนับสนุนบริการสุขภาพสั่งเอาผิดแพทย์เจ้าของคลินิกที่ใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์หรือการทำอุ้มบุญย่านเพชรบุรีตัดใหม่นะคะและแพทย์ผู้ดำเนินการและเตรียมตรวจสอบคลินิกอื่นๆที่เข้าข่ายกระทำผิดค่ะ นายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรรัตน์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพแถลงข่าวกรณีคลินิกเวชกรรมเฉพาะทางสาขาสูตินรีเวชย่านเพชรบุรีตัดใหม่ในการทำอุ้มบุญน้องแกมมี่เด็กชายวัย7 เดือนโดยระบุว่าการอุ้มบุญโดยไม่ใช่สายเลือดเดียวกันถือเป็นการกระทำที่ผิดตามกฎหมายในประเทศไทยเบื้องต้นจะเอาผิดกับคลินิกดังกล่าวตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลพุทธศักราช 2541 ซึ่งจะดำเนินการลงโทษทั้งในส่วนของสถานพยาบาลและแพทย์ผู้ดำเนินการนอกจากนี้จะขยายผลการตรวจสอบการให้บริการของคลินิกดังกล่าวอีกกว่า 100 เคสว่าเข้าข่ายกระทำผิดตามประกาศแพทยสภาว่าด้วยมาตรฐานการให้บริการเกี่ยวกับเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์หรือไม่รวมทั้งจะตรวจสอบคลินิกอื่นๆด้วย